สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูแตงกวาผัดไข่ใส่ปลาเค็มหรือว่าใส่ปลาอินทรีนะคะ เป็นเมนูบ้านๆแล้วก็ทำง่ายมากๆ อยากให้ทุกคนลองเอาไปทำกันดูค่ะ อยากจะบอกว่าอร่อยสุดๆนะคะ ไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำเมนูแตงกวาผัดไข่ใส่ปลาเค็มค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีแตงกวาแล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็กุ้งสดค่ะ อันนี้คือแม่ลุงผ่าหลังเอาเส้นดำออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีปลาอินทรีเค็มทอดเตรียมไว้แล้วนะคะ อันนี้คือแม่ลุงจะใส่แทนน้ำปลานะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีกระเทียมน้ำตาลซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำมันสำหรับผัดค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นแตงกวากันก่อนนะคะ แม่ลุงก็จะตัดส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายออกนะคะ เปลือกนี่ ถ้าใครไม่ชอบทานเปลือกก็สามารถปอกเปลือกออกได้นะคะ แต่นี่เป็นแตงกวาอ่อนแม่ลุงก็จะใช้ทั้งเปลือกทั้งลูกเลยนะคะ เพื่อนๆจะหั่นชิ้นแบบไหนก็เอาตามชอบเลยค่ะ แม่ลุงจะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ตัดส่วนหัวส่วนท้ายออก บางคนเขาก็จะหั่นเป็นฉลับแบบนี้นะคะ แต่แม่ลุงจะหั่น ผ่าครึ่งลูกเลย แบ่งเป็น4ส่วนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้แบบนี้เลยค่ะแม่ลุงก็จะกะกะเอานะคะ เพราะว่า อยู่ที่ว่าเราทำมากทำน้อยหรือว่าครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะคะ ต่อไปเรามาเตรียมในส่วนของไข่นะคะ แม่ลุงก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ แม่ลุงก็จะใช้สักประมาณ 3-4 ฟองนะคะ ใส่4ฟองไปเลย แม่ลุงก็จะใส่เป็นปลาอินทรีที่เราทอดเตรียมไว้ค่ะ ปลาอินทรีเค็มนะคะ แล้วก็ บดปลาอินทรีให้ละเอียดดีเลยค่ะ ปลาอินทรีย์นี้เราก็จะใช้แทนน้ำปลานะคะทุกคน แถมอร่อยกว่าใส่น้ำปลาอีกนะคะ เพราะว่า เราจะได้ความหอม ใครไม่เคยลองนี่ต้องลองนะคะ แม่ลุงขอเปลี่ยนมาเป็นที่ตีไข่เอานะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เราไปดูขั้นตอนในการผัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำมันสำหรับผัดลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็นกระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมเหลืองดีเลยนะคะ พอกระเทียมสุกหอมดีแล้วนะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็น กุ้งสดลงไปค่ะ ผัดให้กุ้งสุกดีเลยนะคะ พอกุ้งสุกดีแล้วนะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็น แตงกวาที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดนะคะ เมนูนี้ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ใส่เป็นไข่ที่เราตีผสมกับปลาเค็มไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ราดให้ทั่วเลยนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ให้ไข่กับ แตงกวาของเราสุกดีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ดูกันนะคะทุกคนว่าไข่กับแตงกวาของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะแบบนี้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ก็จะมีไข่บางส่วนที่สุกบ้างที่ยังไม่สุกก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ แม่ลุงก็จะใส่เป็น น้ำตาลทรายลงไปนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อว่าตัดเค็มนะคะ ซีอิ๊วขาวสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือปรุงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยชิมค่ะ น้ำมันหอยสักประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบ มีน้ำขลุกขลิกก็สามารถเหยาะน้ำลงไปได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบแบบแห้งๆก็ไม่ต้องเหยาะน้ำก็ได้ค่ะ หอมจังเลยค่ะทุกคน อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นจังเลยค่ะ หอมมากๆ น่ากินมากๆ อันนี้คือแม่ลุงจะไม่เหยาะน้ำนะคะ แม่ลุงจะ ผัดออกแนวแห้งๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะทุกคน อร่อยจังเลยอ่ะ เค็มกำลังดีเลยค่ะ อร่อยมากๆ ส่วนใครที่ชอบทานเผ็ดนะคะ เพื่อนๆสามารถ ใส่เป็นพริกขี้หนูเม็ดลงไปได้นะคะ หรือว่าจะใส่เป็นต้นหอมลงไปได้ค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะทุกคนเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แตงกวาผัดไข่ใส่ปลาอินทรีเค็มของเรานะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ วิธีทำนั้นง่ายมากๆ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก แถมอร่อยด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ